<laughs> คำสั้นๆที่คุณพูดได้ถ้าจะเรียกแฟนของคุณนะคะ เหมือนภาษาไทยเป็นที่รัก ภาษาเยอรมันก็มีหลายชนิดใช่ค่ะ ถ้าว่าจะพูดหรือว่าจะบอกแฟน มันมีแบบมีผู้หญิงแล้วก็มีแบบมีผู้ชาย และถ้าจะมีแบบทั้งสองอันเลยผู้ชายและผู้หญิงก็พูดคำอย่างนี้ได้นะคะ Schatz แล้วก็อย่าลืมพูดตามได้นะคะ Schatz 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 หรือว่าถ้าจะเอานำคำข้างหน้าแบบว่า mein Schatz ก็เป็นที่รักของฉัน mein Schatz mein Schatz Liebling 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 Baby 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 คำนี้ก็เหมือนอังกฤษเลยนะคะ หรือว่า babe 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 Bärchen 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 แล้วก็ถ้าผู้ชายอยากจะบอกแฟนผู้หญิงก็บอกคำนี้ได้ Engel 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 แปลว่านางฟ้านะคะ หรือว่า mein Engel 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 Maus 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 ก็แปลว่าหนูตัวเล็กนะคะ หรือว่า Mausi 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 และคำสุดท้าย บอกว่า Hase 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 ก็แปลว่ากระต่ายนะคะ ขอให้สนุกไปการที่ไปทดลองกับแฟนฝรั่งหรือว่าแฟนเยอรมันนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ SITA's Life with German ด้วยนะคะ ตอนนี้ซิต้ามี private coaching ถ้าใครสนใจ แล้วก็อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักมาใน inbox ได้นะคะสำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen.